รีวิวส่งงานติดตั้งนะครับ เป็น Honda Civic FE ตัวท็อปนะครับ ตัวที่มีจอนะครับ ตัวนี้เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ มี lane watch ด้วยนะครับ ติดตั้งกล้องรอบคันโดยใช้จอเดิมนะครับ สมมุติผมใส่เกียร์ถอยหลังนะ ก็จะเป็นกล้องหลัง แล้วก็บริเวณนี้จะเป็นเลนส์กล้องรอบคัน เดี๋ยวเรา test ถอยจริงให้ดูนะครับ อันนี้เรา test ถอยจริงให้ดูเลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะง่ายต่อการใช้งานนะครับ รีวิวใช้งานจริงนะครับ ถ้าเราเดินหน้านะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องหน้าไว้ที่ 5 วินาที ถ้าเราเป็นสลับเดินหน้า มันก็จะเป็นกล้องหน้าให้เราเลยนะครับ แบบนี้ มันก็จะเป็นกล้องหน้าให้เรา ผมตั้งไว้แค่ 5 วินะ เพราะว่าตัวนี้ผมลิงก์ไฟเลี้ยวฝั่งขวาไว้ให้ ถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวขวา ก็จะเป็นฝั่งขวาแบบนี้ เวลาปิดมันก็จะเป็นข้างหน้านะครับ แล้วก็จะดับนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เหมือนเดิม lane watch ใช้ได้เหมือนเดิม ไม่มีระบบใดเสียหายนะครับ แล้วก็ปุ่มกด lane watch ตรงนี้นะครับ ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะผมกดปุ๊บก็ติด เป็นระบบรถเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยกดให้ดูนะครับว่ารวดเร็วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถด้วย ตัวนี้เป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงตัวรถ ประกันไม่ขาดด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย ถ้าเราต้องการสมมติผมใส่เกียร์ D อยู่ปุ๊บ ผมเดินหน้าใช่ไหม แล้วสมมติอยากกดดูใช่ไหมครับ มันจะมี knob ตัวนี้หนึ่งตัว กดเป็นหนึ่งที่ มันก็จะเป็นกล้องหน้าให้เรานะครับ ถ้าเราอยากดู แต่ถ้าเราอยากดูแบบเปลี่ยนเลน ก็สามารถ knob ตัวนี้สามารถหมุนได้แบบนี้ มันจะหมุนได้ หมุนไปมาอย่างนี้ได้นะครับ ผมหมุนให้ดู มันก็จะเปลี่ยนเลนไปเรื่อยนะครับ เลนวายด้านหลัง ด้านข้าง ด้านซ้าย นี้ผมหมุนให้ดู กล้องหน้านะครับ แบบนี้เลย โอเค ถ้าเราอยากกดออกก็กดค้างไว้ มันก็จะตัดออกเป็นของเดิม ระบบรถเหมือนเดิมทุกอย่างด้วย ไม่มีระบบใดเสียหายเลย ท่านใดสนใจงานติดตั้งนะครับ ก็ติดต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ